สวัสดีครับ พบพ้อแล้วครับผมกับบ่าวยุทธคนมักหาครับผม มื้อนี้พาเบิ่งอันนี้ครับผม บักเงาะครับผม บักเงาะ บักเงาะครับผม โมแมนนะครับผมเนาะ มักเกาลัดครับผม เกาลัดครับผม หน่วยกำลังใหญ่ครับผมนี่ เวลามันแก่มันจะแตกครับผม เวลามันแก่มันจะแตกออกเนี่ยเดี๋ยวหาหน่วยแก่อยู่นั่นเองครับ เวลามันแก่มันแตกออกไหมสิหลุดออกครับผม นี่ครับผม บ้านเฮากับโลหนึ่ง ก็หลายบาทครับ หลักร้อยครับ นี่ว่าหยุดพามาเบิ่งไกลๆครับ เบิ่งลักษณะหน่วยมันนะครับเด้อ พี่น้องก็เห็นในเม่นแคะบ่ครับ เม่นแคะ พวกเขาเจ้าเลี้ยงเม่นไหมครับ คือกันเป๊ะครับผมนี่กับเม่นแคะครับ นี่ครับน้ำไหลยางเหมือนกันครับผม เม่นแคะนะครับ พวกเขาเจ้าเลี้ยงเม่นแคะเขาเจ้าก็น่ายินนึกออกครับผม ลักษณะน้ำเหมือนกันครับผม แทงเก็บคือกันครับ เดี๋ยวสิลักไป ปอกเบิ่งจักหน่วยครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ พี่น้องนี่ครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ นี่นี่นี่ครับ หน่วยแก่ครับผม ลักษณะมันครับผม นี่แตกแล้วครับ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับผม มันนี่แตกออกแบบนี้เลยครับ ข้างในมันครับ เดี๋ยวสิเอาไปแกะเบิ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับ น้ำมันแทงมือครับ มาแล้วครับผม ถุงมือพร้อมแล้วครับ โอ้หล่นกู บิดง่ายๆครับผม นึกว่าจะบิดยากครับผม บายเบิ่งหลุดปลัดเบิ่งนึงครับ เดี๋ยวเราจะเอาหน่วยอันท่านได้แก่ไปนำนะครับ เอาไปลองเบิ่งครับ โอ้หล่นง่ายๆครับผม หักขึ้นน้อยเดียวก็หลุดแล้วครับ แต่ว่าลมแห้งๆนี่ตกเบิดครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองแกะเบิ่งครับ หน่วยใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม
อื้อฮือ
หน่วยนี้แตกแล้วครับ
ระวังนะ มันปักมือนะ มันเหมือนขนเมนเลยอะ
หน่วยนี้แตกแล้วครับผม หน่วยนี้มันทันแตกครับผม
ปักมือนี่ปวดมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราสิแกะมันข้างในมันครับ
เอากรรไกรบี้ออกก็ได้ดอก
ครับหน่วยน้อยครับผมหน่วยนี้หน่วยน้อยเนาะ
อุ๊ย มันแก่แล้ว ตอนนี้มันบ่ค่อย
หน่วยน้อยมีอันในเดียวครับผม
บ่ค่อยแก่ปานใดหน่วยเนี่ย
นี่ครับผมลักษณะครับเกาลัดครับผม ในหมาดแพงนะครับนี่บ้านเฮากับแพงครับ ขัวกินหอมๆเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยนี่ครับผมหน่วยอ่อนเนาะ หน่วยนี้บ่ทันแก่ครับผม
เอา
อื้อ โอ้เจ็บ
อืม
แต่มีอันนี้กันนึงเดี
เอา เพิ่นเอาตีนบีออกจั่งซี้ในคลิปนี่
ดี
อืม
บ่เป็นหยังครับผม
ระวังนะ พี่ยุทธ ระวัง กลัวมันปักมือน่ะ
นี่ครับผม ได้แล้วครับ อันนี้หน่วยบ่ทันแก่ครับผมหน่วยยังอ่อนอยู่ครับ นี่ครับผมเทียบกันให้เบิ่งครับ อันนี้หน่วยแก่แล้วนะครับอันนี้หน่วยอ่อนครับผม ในหมาดขายแพงครับ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งไอ้ปาดเบิ่งทางในมันครับ ว่ามันกินดิบได้ด้วยครับ เดี๋ยวสิปาดเบิ่งทางในมันครับ อันนี้หน่วยอ่อนครับผม เดี๋ยวอยู่ที่ลองกินนะครับเด้อ <laughs> เราอยู่ที่ลองกินดิบๆเบิ่งครับกินแบบบ่ได้เผาบ่ได้จี่นี่แหละครับ บ่ได้ขัวนี่นะครับมันสิเป็นรสชาติจั่งใดครับ บ่เคยกินคือกันครับ บ่รู้มันกินได้บ่นำล่ะครับ แต่หน่วยสุกมันยังกินได้ครับผมหน่วยดิบมันก็ต้องกินได้ครับ ครับผมปอกเปลือกเรียบร้อยครับผม ชิมครับผม มันครับมันมัน มันดีอยู่ครับแต่ว่าย้านยึงครับ แซ่บอยู่ครับ อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บ กินอีกครับกินหมดนะ ก็ได้อยู่ครับผม แซ่บอยู่ครับ ไม่แก่ลองมึงครับผม เดี๋ยวมาลองซิมมันครับ มันอยู่ครับ แต่หน่วยอ่อนแสบกว่าครับหน่วยมันจะมีรสหวานๆจักหน่อย หน่วยแก่นี่จะเป็น ฝืนๆจักหน่อยครับ คันกินเลนหน่วยอ่อนแสบกว่าครับผม ได้คันเอาไปคั่วนี่หน่วยแก่น่าจะแสบกว่าครับ ใช่เลยครับ ผมก็ คือเก่าแล้วผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวยุทธก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ